หนึ่งให้ทำประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นก็เป็นไปตามแผนที่กสทช.เนี่ยจะเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นใน สี่ ภูมิภาคในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับ โดยที่ประชุมคณะกรรมการกสทช.นะครับก็มีมติเห็นชอบให้เปิดรับฟังความคิดเห็นสาธารณะหรือว่าประชาพิจารณ์โครงการแจกคูปองสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิทัลรวมมูลค่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วันนะครับเนื่องจากมีความจำเป็นเร่งด่วนโดยนายฐากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ก็เปิดเผยนะครับว่าการทำประชาพิจารณ์จะจัดขึ้น สี่ วันนะครับ สี่ ภูมิภาคนะครับครั้งแรกเนี่ยวันที่ สี่ กรกฎาคมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครั้งที่สองวันที่ ห้า กรกฎาคมไปพื้นที่ภาคอีสานก็ไปจัดที่ขอนแก่นนะครับครั้งที่สามวันที่ แปด กรกฎาคมที่ภาคใต้สงขลาและก็ครั้งที่สี่คือ สิบ กรกฎาคมต่อเนื่องกันเลยนะครับที่กรุงเทพมหานครและการทำประชาพิจารณ์แต่ละครั้งก็จะมีตัวแทนจากคสช.เข้าร่วมรับฟังด้วยนะครับโดยมีเงื่อนไขตรงนี้ครับเงื่อนไขอยู่ที่ว่าราคาคูปองเริ่มที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทลดลงจากที่คณะกรรมการกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือว่ากทปส.สรุปไว้ที่ หนึ่งพัน บาทและต้องทำหนังสือสอบถามไปถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ว่าโครงการนี้เข้าข่ายจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่นะครับ
นอกจากนี้กสทช.ได้ชี้แจงต่อพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาหัวหน้าฝ่ายกฎหมายคสช.เพื่อขอให้ออกประกาศปลดล็อกให้สถานีวิทยุชุมชนได้ดำเนินการออกอากาศได้ค่ะโดยมีเงื่อนไขคือต้องเป็นสถานีวิทยุที่ได้รับใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงผ่านการตรวจเครื่องส่งและอุปกรณ์ตามประกาศของกสทช.รัศมีการบริการไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรเนื้อหาออกอากาศต้องสอดคล้องกับที่คสช.กำหนดและก็ต้องทำ เอ็ม โอ ยู กับกสทช.ด้วยนะคะเบื้องต้นคาดว่าจะสามารถออกอากาศได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สถานีส่วนอีก สี่พัน สถานีจะต้องทยอยตรวจเครื่องส่งสถานีและเนื้อหาก่อนที่จะดำเนินการค่ะ
ส่วนเรื่องเห็ดพิษระบาดในช่วง